คะ สุตตมย ญาณนะคะก็คือปัญญาที่ทรงจำนะเป็นปัญญาเป็นเครื่องทรงจำที่ได้ฟังมาแล้วนะคะคือเป็นเครื่องรู้ชัดซึ่งธรรมเห็นไหมสังเกตนะสุตตมยญาณเนี่ยเป็นเครื่องรู้ชัดซึ่งธรรม ฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พอไปเจอสภาวะนั้นจริงๆแล้วจะเอาอะไรไปรู้ชัดล่ะคะ สำคัญตรงนี้ไงคะ และที่สำคัญเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกแต่แรก ถ้าไม่ได้ฟังสุตตะ ฟังคำสอนของพระศาสดาเวลาเจอสภาวะนั้นน่ะ คิดเอาเองสังขารปรุง ญาณก็เลยไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าศึกษาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องแม้ไม่ได้ฟังจากพระโอษฐ์ของพระองค์แต่ฟังจากปากสาวกที่นำมาแสดงผู้มีใจรักพระศาสนานำมาเนี่ยนำมาแสดงเหมือนอาจารย์เนี่ย <laughs> รักมากเลยพระศาสนาเนี่ย เอาไปเลยทั้งชีวิตชาตินี้ชาติหนึ่งเลยบูชาพระพุทธเจ้าชาติหน้าจะ ไม่มีชาติหน้าที่จะไปไหนอีกแล้วนอกจากจะเข้านิพพาน <laughs> นะคะ ฉะนั้นในตรงเนี้ย เวลาที่เครื่องรู้ชัดนั้นปรากฏ คำพูดที่ปรากฏขึ้นมาในเวลานั้นไม่เป็นสังขารปรุงแต่งภพ แต่เป็นธรรมเครื่องรู้ชัดเห็นไหมคะจึงเรียกว่าสุตตมยญาณ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะได้อุปการะจากสมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าไงคะ เราเชื่อมั่นในคำของพระองค์เราศรัทธาพระองค์เนี่ยพอเราฟังมากๆเนี่ย นะคะถ้อยคำของพระองค์เนี่ยประทับลงจารึกอยู่ที่ใจประทับตาไว้เลย นะคะประทับตาถ้อยคำของพระองค์ไว้เลยเสร็จแล้วพอไปถึงตรงนั้นเนี่ย ทำนะคะสุตตมยญาณตรงนี้ก็จะเป็นธรรมเป็นเครื่องรู้ชัดซึ่งธรรมเห็นนะ เป็นสภาวะรู้ชัดซึ่งธรรม เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะที่ได้สดับมาก็คือที่ได้ฟังมาแล้ว ว่าธรรมเหล่านี้ควรรู้ยิ่งเห็นไหมคะธรรมเหล่านี้ ควรละเห็นนะ เนี่ยปุถุชนที่ไม่บรรลุธรรมเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าทำอะไรควรละไง <laughs> เพราะไม่รู้ว่าทำอะไรควรรู้ยิ่งไงเป็นอย่างนี้ นะ ฉะนั้นที่ญาณนี้จึงเป็นญาณของพระอริยะนะคะไม่ได้เป็นญาณของปุถุชนนะคะญาณนี้แต่พวกเราฟังไว้นั่นแหละดี อ่ะวันนี้นะคะสุตตมยญาณ เกิดขึ้นกำหนดรู้ว่าธรรม10อย่างควรรู้ยิ่ง ธรรม10อย่างคืออะไร ธรรม10อย่างคือ นิชรวัตถุเหตุกำจัดมิจฉาทิฏฐิเป็นต้น10อย่างเห็นไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย ธรรมตรงนี้คือยังไงเดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังนะคะ <coughs> เมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์นั่งสมาธิ อาจารย์ก็แผ่เมตตาให้ทุกคนที่ฟังธรรมอาจารย์ทุกวันนะ <laughs> นะ แล้วก็แผ่ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่อยู่ในห้องไลน์ เป็นกิจวัตรอยู่แล้วค่ะ เป็นกิจวัตรที่ทำไม่ขาดนะ เพราะความที่เป็นบุตรของพระศาสดาก็ต้องทำเป็นปกติ นะคะ พระศาสดาตรัสนะคะว่าธรรม10อย่างที่ควรรู้ยิ่งเป็นไฉน ได้แก่นิชินะวัตถุ10คือ ความเห็นผิดอันบุคคลผู้เห็นชอบย่อมละได้ อันหนึ่งแม้อกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่บังเกิดเพราะความเห็นผิด เป็นปัจจัยเขาก็ละได้ ส่วนกุศลธรรมมิใช่น้อยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์เพราะความเห็นชอบเป็นปัจจัย สุดยอดไหมคะ ฉะนั้นในเวลาที่ นั่งสมาธิอย่างที่อาจารย์เขียนไว้ในหนังสือเปลี่ยนร่างชาติสุดท้ายเห็นไหมคะ ในทุกๆครั้งเนี่ย ที่จะกำหนดลงไปอย่างอื่นเนี่ยนะคะจะไปกำหนดอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะว่าญาณตัวนี้จะตักเตือนว่าเนี่ย เราจะต้องเห็นกายนี่แหละ ว่าไม่ใช่เรา พอเห็นกายว่าไม่ใช่เราปุ๊บสุตตมยญาณก็รับผิดชอบเลย ว่าใช่แล้วเนี่ย ถ้าเห็นอย่างเงี้ยชื่อว่าละความเห็นผิดเห็นไหมคะละมิจฉาทิฏฐิ เมื่อเช้าอาจารย์ถึงได้เขียนแซวไปไงคะว่าจะเห็นร่างกายที่ไม่ใช่เราเนี่ย หรือจะเห็นเป็นเราดีฮึเห็นไหมคะ ฉะนั้นถ้าละความเห็นผิดต้องเห็นว่าไม่ใช่เรา นะคะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ผู้ที่ปฏิบัติไปถึงตรงนี้นะคะก็จะมีญาณตักเตือน ความเห็นผิดอันบุคคลผู้เห็นชอบย่อมละได้ก็คือว่า อันหนึ่งแม้ อกุศลธรรมอันลามกมิใช่น้อยที่บังเกิด เพราะความเห็นผิดเป็นปัจจัยเขาก็ละได้อย่างเช่นพอเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราแล้ว นะคะมันก็จะมีหิริโอตตัปปะเกิดขึ้น ว่าอู้ยแต่ก่อนเนี่ยนะ เรา คิดว่าร่างกายเป็นเราใครด่าเราก็ไม่ได้ใครว่าเราก็ไม่ได้ ทั้งโกรธทั้งเสียใจ แล้วก็อยากจะได้แต่ของดีๆ ไม่มีการที่คิดว่าจะยอมใครเลย แค่เขาจับตัวเราแรงๆเนี่ยทุกคนก็โกรธแล้วว่า จับเบาๆหน่อยได้ไหมหรือถ้าใครพูดเสียงดังๆตะคั้นตะคอกใส่เรา ก็พากันโกรธและ ว่า